สวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องหมูอี๊ด TV แล้วคุณอยู่กับเกม FC Mobile นั่นเองนะฮะ วันนี้ผมจะพาไปเล่น ฟิลโฟเดนนะครับ เนาะ ว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับก็เปิดมาได้นั่นแหละ นะครับนี่ฮะ OVR 79 ครับมาในตำแหน่งปีกซ้ายนะ จริงๆน่าจะมาขวานะผมว่านะครับก็มันไม่มีอะไรไปด้วยกันสักทางนะสำหรับโฟเดนนะอย่าง skill เนี่ย นะครับ ปกติใช่ไหมปีกมันจะเป็นความคล่องแคล่วใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้มันเป็นการเลี้ยงบอลนะ แล้วมันไปพวก มันคล้ายๆ กองกลางอะผมว่าคล้ายๆกลางรุกมากกว่านะสำหรับโฟเดนเนาะเดี๋ยวดูก่อนว่าสามารถไปเล่นได้ไหมนะครับ นั่นไงนะครับตำแหน่งคือ CAM นะที่ไปเล่นได้แล้วก็มีปีกขวาที่เล่นได้ผมว่าตัวของโฟเดนน่าจะเหมาะกับกลางรุกมากกว่าปีกนะครับเพราะว่ามันจะถ้าเป็นปีกผมว่ามันไม่สุดนะฮะ อ่ะ ส่วนสูงครับ171ครับความถนัดเท้าซ้าย5ขวา4นะพลังงานให้มา4ดาวครึ่งครับถ้า skill move 4ดาวนั่นเอง ฝีเท้าครับผมฝึกไปที่5นะครับก็ได้อยู่ที่103นะครับการเล่นความเร็ว108ความเร็วการวิ่งครับ99แล้วก็การเลี้ยงบอลฮะ108การเลี้ยงลูก111การควบคุมลูกบอลฮะ112ความว่องไว112แล้วก็ปฏิกิริยาครับ98สมดุล104สมดุลดีอยู่นะโฟเดนนะครับ การรับครับ62ฮะแล้วก็สภาพร่างกาย73นะครับความแข็งแรง73อาจจะ บางไปนิดนึงนะสำหรับโฟเดนนะครับ การส่งบอลครับ99ส่งลูกใกล้ฮะ109ครับลูกไกล96แล้วก็การมองครับ101การเปิดบอล89ครับแล้วก็เส้นโค้งฮะ92นั่นเองการยิงทำไปที่99ครับการทำประตู104แล้วก็การยิงลูกไกลฮะ95พลังยิง100ครับการควบคุมตำแหน่ง106นะฮะ สำหรับลูกวอลเล่ก็88นะครับ ส่วน work rate ครับเป็น ขึ้นสุดลงสุดเลยนะ ส่วนพลังแฝงให้มา2อย่างครับมีเหนือชั้นแล้วก็ playmaker นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่น Head to Head ให้ดูแล้วกันนะฮะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วมากกว่า 5 ปี ช่องทางการให้บริการ Website Over Top Up หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ Line ID @over_topup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม
มาครับ กด Head to Head กันเลยนะฮะผมก็มาเล่นเก็บแต้มไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ มา เจอเรอัลมาดริดนะฮะ สแต็กก็ได้อยู่นะ โหลดช้านะครับมาแล้ว เสียงของผมอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคนดูเหมือนจะ ไม่ค่อยสบายนะครับ มา มี ซอนนะครับโมซาร่านะครับแล้วก็มีชิโนล่านะครับ ฝั่งเขานะมาครับเริ่มเคลียร์ฮะ ฮาแลนด์ครับให้มาที่ ซาก้าอันนี้ครับ มากุลิตมาสัมผัสแรกโฟเดนครับ เจอวอลเกอร์ turn มาสวย และโดนเคลียร์ฮะ โฟเดน ฟาวครับได้ฟรีคิก <laughs> และเป็นโฟเดนเล่นด้วยนะ อย่างนี้ก็ต้อง โยนเข้าไปนะครับมง แคมเบลครับมงออกไปนะครับไม่ได้ลูกเตะมุมนะฮะ มาครับเตโอ ประคองไปก่อนนะทุกคนเดอะบอยมายังไงซอน เจอกับเบนไว้ ชิโนล่าครับเรียนเชงไปหนึ่งที ให้มาที่ซอนตอกส้น โอเคเวียร่าครับ จิ้มมาได้มาโฟเดนซาก้า น่าเตโอพวด โหเอาพวดอีกหนึ่งทีครับยังมาได้ฮะ แล้วซาก้ามา โอ้เอายังได้อยู่ มาครับ โรดี้ให้มาโฟเดนเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับข้างถนัดข้างซ้ายมาแล้วฮะ1 เม็ด มาครับอยู่ทุกที่ทุกเวลาครับถือว่ายืนตำแหน่งได้ดีนะ มาซอน เดอะบอยโอ้โหจะจ่ายทะลุมาเลยนะครับ อันตรายนะลูกนี้นะผมโดน บ่อยนะครับ มาเบนไว้ ยังมาได้ครับ เมียร่ามาคูดิต มองหาโฟเดนก่อนนะ ไป เอารถช่องนี้สวย มา โอ้โหเรียบร้อยว่าเม็ดสองว่าทุกคน ได้อยู่นะครับขวาซ้ายได้หมดอยู่นะ นี่ครับดูฮะช่องครับ ทำชิ่งกันเดี๋ยวยิงขวาลูกนี้ครับเรียบร้อยเลยฮะ ออกเลยครับคุณดู <laughs> โอ้ออกเลยนะครับ ยังไงต่อล่ะทีนี้ เอางี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว ไปดู Head to Head ไหมไปดู AI กันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู AI นะจบครึ่งแรกไปก่อนนะครับ มา เดี๋ยวผมจบครึ่งแรกผมตัดไป Head to Head เลยแล้วกันนะครับ เพื่อจะเป็นการไม่เสียเวลานะ เพราะเขาออกไปแล้วนะมาครับโฟเดน ขอยิงแฮตทริกสักหน่อยแล้วกัน เจอกับบอทครับเดนเชง วอลเกอร์ยังไงยัง turn มาได้แล้วยังติดแล้วยิงเรียบร้อยฮะ เอาละทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปที่ Head to Head เลยแล้วกันนะครับ มาครับโหมด Major นะครับผมก็ขึ้นแชมเปี้ยนไปแล้วนะทุกคน ก็วันนี้ rank ลีนะครับก็น่าจะได้เหรียญไว้แลกมาเคโลโน่นะก็เกมมัน bug นะทุกคนไอ้นักเตะเซ็นสัญญากิจกรรมใช่ไหมปกติเรา ครบ3สัปดาห์ใช่ไหมครับก็จะได้มัดเคนะแลก2ตัวใช่ไหมส่วนผมอะคือกดรับปุ๊บไม่ได้ของเว้ยแต่มันขึ้นรับแล้วนะครับ ก็แย่มากๆเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ มาครับฝั่งเขานะฮะ มี ตอเลสนะครับแล้วก็ชิโนรานะครับ ปีแรสมากิเลเล่มาฝั่งเราครับ โฟเดนไม่ได้อัพเม็ดนะ แทงมาสวยครับให้ซาก้าเจอกับเตโอ ไม่ผ่านครับ มาครับทีนี้ ฝั่งของ นาโปลีมาที่ปีแรส ย้อนกลับมา พิโก้ ฟันได ถึงฟอรันครับออกมาซาเน่ ยังไม่ให้ใครแล้วโยนมาเบนไวเคียวมาได้แล้วโมโอ้โหเรียบร้อยครับตอเลียนะ ดูฮันเน็ตมันยังขึ้นปิงอยู่เลยนะทุกคน <laughs> เน็ตผมนะแต่ว่าโหมดผู้จัดการน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ นี่ครับโหม่งตั้งให้ตอเลสครับแล้วไม่แต่งไม่จับเลยฮะซัดบอลเล่เลยเรียบร้อยฮะ โดนซะแล้วไง <laughs> มาครับ โฟเดนอีกครั้งหนึ่งฮะ ให้มาที่กุลิต มาที่เตโอแทงมาช่องนี้ไม่รู้ให้ใครครับ โอ้รั่วจัดเลยฮะ ฟอรัน แทงมาจะให้ฟิโก้ยัง เก็บได้อยู่ครับ บอลที่กุลิตให้มาวิเอร่า แทงมาฮาแลน จ่ายมาถึงฟอร์เดนฮะฟอร์เดนกลับมาที่ กุลิต โรดี้โยนมาแล้วฮาแลน ไม่ได้ เวียร่าเก็บได้ไหมไม่ได้ครับ เราได้ลูกฟรีคิกครับเดี๋ยวมาลุ้นว่าจะได้ลุ้นกันแค่ไหนครับสำหรับลูกฟรีคิกลูกนี้กูลิตจะเป็นคนเล่นฮะ มีซาก้ามาข้ามหลอกให้แล้วยิงเข้าไปเข้าเซฟครับไม่มีอะไรเลยเนี่ยฮะ มาครับแล้วเขาออกเร็วโอ้โหน่ากลัวอันตรายมากฟอรันโอเคครับ เตโอยังทำได้ดีอยู่ ออกมาที่กูลิต ยังไงครับแทงมากูลิต มีฮาแลนด์ประคองมาแล้วยิงเองครับโอ้โห เรียบร้อยครับผม1-1ครับ แต่ก็ยังเน็ตปิงอยู่เลยนะ มาฮะนี่ครับ ฮาแลนด์ไม่มีคนเข้าครับโอ้โหแล้วจบลูกนี้คมฮะเหลือกินเลยฮะ มาครับ พิโก้ฮะฟอรัน มากิเลเล่จบครึ่งแรกครับยังเสมอ1-1อยู่นะฮะแล้วเน็ตผมก็ยังไม่หายปิง เป็นไรวะ หลังๆนี้รู้สึกว่ามีอาการบ่อยนะครับ มาครับฝั่งเขาเคลียร์ก่อนฮะ มาที่ฟิโก้ให้ปกิเลเล่ฮะปกิเลเล่ไม่ผ่านหรือเปล่า ยังได้อยู่เก็บบอลมาถึงตอเลสครับแล้วแทงมาโอ้โหแทงชิ่งกันสวยครับลูกนี้ มาถึงปีแรสสุดเส้นเปิดไหมยังไม่เปิดฮะ แล้วกลับมาเปิดลูกนี้ย้อยๆมาเอาแล้วได้โหม่งโอ้โหแล้วไม่ให้สัญญาณเพื่อนนะเกือบไปเหมือนกันครับสำหรับแคมเบลฮะ แล้วเตโอมาที่โฟเดนเล่นกัน 1-2 ครับ กลับมาถึงโรดี้แทงมาโฟเดนคืนหลังไม่ดีครับเสียบอลอีกแล้วฮะ มาครับ โฟเดนก็ยังไม่ได้ เฉิดฉายอะไรมากมายนะ ครับ เราได้ทุ่มไกลมาให้ที่โฟเดน กุลิตครับผม เล่นกับโฟเดน โฟเดนออกมาถึงฮาแลนด์เตโอนะฮะขออภัยด้วย มาครับเวียร่า มาที่ซาก้าบ้างครับมาฝั่งขวาบ้างทีนี้โยนตักมาฮาแลนด์ได้โมงแล้วแล้วเคลียร์ออกมาก่อนครับ บอลเบนไว้เก็บได้ครับตั้งมาสวยให้ที่คอมพานี ออกมาซาก้าอีกครั้งหนึ่งครับ ซาก้า ยังไม่ให้ใครครับคืนหลังมาก่อนโรดี้ แล้วเบนไว้ ซาก้าจับบอลไม่อยู่ครับแล้วเตะทิ้งไปก่อนนะครับอันตรายไปฮะที่ จะเล่นบอลจากตรงนี้ครับแล้วเปลี่ยนนะฮะมีโคฮาเมอร์ลงมานะครับ วีเอร่า มาฮะโรดี้ข้างในมีให้ไหม จ่ายมาที่โฟเดนจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหขึ้นแซงนะฮะ มาจนได้ครับสำหรับฟิลโฟเดนนะผม นี่ครับ โรดี้ครับ ให้มาที่โฟเดนแล้วยิงซ้ายครับโอ้โหแล้วบอลมัน สายมาเลยนะฮะลูกนี้ครับ2-1ครับมาแล้วนะครับโฟเดนโอเคอยู่ได้อยู่นะฮะ ก็กำลังจะหมดเวลาลงไปนะครับ โอเคนะเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสำหรับฟิลโฟเดนนะผมคิดว่าถ้าคนจะเล่นจริงๆถ้าไม่คิดอะไรก็เล่นได้แหละนะครับแต่ว่าตำแหน่งที่น่าจะดีที่สุดสำหรับโฟเดนผมคิดว่าน่าจะเป็นกลางรุกนะครับสำหรับการ์ดนี้นะก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจที่จะเล่นอยู่นะฮะก็ นั่นแหละครับจบลงแล้วนะฮะก็คลิปนี้ต้องขอกราบลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ